คือความบังเอิญไม่มีในโลก แต่มากเราจะฝืนเราไม่อยากเปลี่ยนเราไม่อยากใช้หนี้
ไม่อยากทุกข์อ่ะ
ใช่ที่จริงไม่ใช่หรอกเรากลัวทุกข์มากกว่าเห็นไหมพระเตมีใบ พระเตมีอ่ะที่ภาษา ท่านเกิดเป็นลูกกษัตริย์ทำไมท่านถึงยอมให้ฆ่าให้ฝังเลยไม่ยอมพูด
ยอมง่อยเปียเสียขาไม่พูดตั้งแต่เด็กเลย
ใช่เพราะอะไรล่ะเพราะท่านกลัวท่านไม่อยากเป็นกษัตริย์ ถ้าเป็นกษัตริย์อ่ะเดี๋ยวก็สั่งประหารคนคนนี้เดี๋ยวก็ตกนรก ท่านเพิ่งขึ้นมาจากนรก <laughs> ท่านก็เลยยอมตายในชาติปัจจุบัน ต้องไม่ไม่ต้องไปทรมาน
เพราะว่าในนรกมันทรมานมากกว่ามนุษย์
ใช่ทุกวันนี้คนเราไม่เชื่อ เพราะมันไม่ยอมรับไง ทั้งที่มันเผากันเผาตัวเองอยู่ตลอดเผาเรื่องอารมณ์นะ ทั้งที่มันเป็นนรกบนดินนะนรกอยู่ปัจจุบันเนี่ย มา มนุษย์มันไม่รู้จักว่าตัวเองทุกข์เฉยๆนะ เห็นไหม ทุกข์เพราะอารมณ์เนี่ยบีบคั้นบีบรัดทุกวันนี้ นะ อารมณ์ตัณหาราคะความอยากมีอยากเป็น ความไม่พอใจพอใจสุขก็แค่พอใจ ทุกข์ก็แค่ไม่พอใจ มันเลยไม่เห็นอารมณ์ มันถึงได้ข่มขืนกันฆ่ากันนะ กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปหมาเนี่ยมันยังไม่เท่าคนนะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่เทวดาไม่ใช่พญานาคไม่ใช่อะไรต่างๆสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือใจคน ฮะ จำไว้ใจที่ขาดศีลขาดธรรมขาดสติขาดเบรกเนี่ย นะ หลวงตาเคยพูดตลอดเลยสติเนี่ยคือเบรกของใจ นะเพราะมันขาดสติมันถึงได้ฆ่ากันยิงกันแทงกันอยู่ ไม่รู้ใครเมียใครก็ไม่รู้ผัวใครก็ไม่รู้ นี่บอกเลยทุกวันนี้มันบอกมีความเจริญ นะโลกเจริญอย่างเงี้ยที่จริงโลกน่ะก็คือกิเลสนี่แหละเจริญขึ้น คนก็เลยตกเป็นทาสของอารมณ์นะ พ่อแม่ก็พาลูกนะครับแทนที่จะพาเข้าวัดทำบุญให้จิตใจลูกประกอบด้วยศีลธรรมอ่อนโยนลงก็พากันเข้าห้างซื้อของเข้านี่โอ้ยฮะ เอาใจลูกสารพัด แค่ร้องไห้ก็ได้แล้ว จนพระบางรูปเรียนแบบอยากได้กฐินก็ร้องไห้ จริง
ได้เยอะด้วยนะ
ๆก็เลยเรียน เรียนแบบเด็ก <laughs> มีการเรียนแบบกันเยอะเลยตอนนี้ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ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 ก่อนตอนหลวงตา เขาเอาโทรศัพท์มาถ่ายหลวงตาใหม่ๆนะ โอ้ยหลวงตานี่โดนด่ามากพระอะไรอย่างเงี้ย เล่น เฟซบุ๊ก เล่นโซเชียลนะทั้งที่โยมเขาเป็นคนมาถ่ายหลวงตาไม่ได้ หลวงตาก็ไม่รู้เลยซ้ำไปว่าเขาทำอะไร นะ แต่หลวงตาก็พูดว่าเออถ้ามึงถ่ายกูก็ถ่ายไปเถอะ มันไม่มีอะไรเสียหายหรอก เพราะเราไม่มีอะไรจะเสียไง เพราะหลวงตาก็ไม่มีประโยชน์ไง ฮะ จริงดีก็ไม่มีสิ้นแม้แต่ความดีอะหลวงตาบอกมึงขายกูได้มึงเอาไปขายเถอะ ว่าเงี้ยถ้ามันเกิดประโยชน์กับคนนะนะ เขาก็เลยถ่ายแล้วครูบาอาจารย์มันก็ด่าหลวงตานะ พระอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่สำรวมอะไรเงี้ย ไปลง เฟซบุ๊ก ไปลงโซเชียล ยูทูบ อะไร ตอนนี้กูว่ากินข้าวมันยังถ่ายเลยพระ ตอนนี้มาเรียนแบบกูเยอะนะเอาไปมากูเลยเป็นไอดอลของพระเลย ฮะจริงๆ
ตอนนี้กำลังมาแรงหลวงตาพระดีเจ
โอ้
นะอ๋ออันนั้นมันก็เกินละ เกินความพอดีคำว่าเกินเนี่ยนะมันไม่งามเลยนะเกิน ฮะ หลวงตาก็ไม่ได้เกินนะ หลวงตาไม่ได้ถ่ายตัวเองนะมีแต่คนมาถ่ายจริงไหม โอ้ยภาพไปออกโซเชียลอย่างเงี้ยไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ โอ้ยครูบาอาจารย์ยังออกทีวีเลยจริงหลวงตาก็เลยพูดว่าถ้ากูออกตู้เย็นได้กูก็จะออก อย่าว่าแต่ตู้เย็นเลยโทรทัศน์พัดลมกูก็จะออกกูว่าไง นะ เพราะว่าตอนนี้คนอยู่กับโทรศัพท์ไง ฮะ จริงนะค้าขายก็ค้าขายในโทรศัพท์ หาผัวหาเมียก็หาที่โทรศัพท์นะเดี๋ยวนี้ มันเป็นสังคมอะไรสังคมก้มหน้าอยู่กับโทรศัพท์ ฮะ เด็กเนี่ย ขนาด แค่ปุ๊บมาเนี่ย นะ ก็ซื้อโทรศัพท์ให้ก็ไม่ร้องไห้แล้วตอนนี้ดูแต่โทรศัพท์พ่อแม่ก็เลยสบายลูกก็อยู่กับโทรศัพท์ อออย่าว่าแต่เด็กนะขนาดลิงยังมีโทรศัพท์เลยแล้วพระเราล่ะ เอาธรรมะเนี่ยลงไปไว้ในโทรศัพท์ เห็นไหม พอได้ชุ่มเย็นมั่งพอได้สติมั่ง ฮะ คงผ่านตามั่งละ นะ พระมันก็มีดีมีชั่วนั่นแหละตอนไม่ใช่ว่าสมัยนี้พระชั่วหรอกสมัยพุทธกาลนี่ก็มีเยอะมากงั้นจะมีวินัยขึ้นหรือไงวินัยนี่ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะ เห็นไหม
ทำผิดครั้งหนึ่ง
ต้นวินัยคนแรกก็พระสุทินไงปาราชิกข้อหนึ่งนะ ฮะ ถ้าพูดถึงพระอรหันต์สมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมก็ยังไม่มีพระธรรมวินัยนะ ไม่มีสักข้อยังไม่ได้ตั้งนะโมจุดธูปจุดเทียนแล้วมีพระอรหันต์แล้ว ปัญจวัคคีย์เกิดขึ้นอีกพระพุทธธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นครบสามประการแก้วสามประการนะก็ยังไม่มีศีลมีธรรมพระธรรมวินัยอะไรยังไม่ได้กำหนดอะไรเลยนะ มีแต่เทศธรรมะเรื่องขันธ์ห้าอุปทานขันธ์ อย่าลืมมากรรมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย พูดถึงเรื่องขันธ์ห้านะ พระพุทธเจ้าแสดงอ่ะทำครั้งแรกให้ปัญจวัคคีย์เนี่ย ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า อุปทานขันธ์นี่แหละตัวทุกข์เนี่ย ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา เมื่อก่อนเขาคิดว่าขันธ์ห้าเป็นอัตตาพูดแค่นี้ ก็บรรลุเป็นโสดาบันแล้วโกณฑัญญะ เทศครั้งที่สองอนันตลักขณสูตร ก็พูดถึงเรื่องเดิมจะอธิบายให้ละเอียดขึ้นมา ก็บรรลุธรรมยังไม่มีวินัยสักตัวเลยนะ
จากเหมือนเขียนปี่น้อยส่งต่อให้อานนท์บ่ครับ เพื่อจะ
ไม่ก็คือตอนนั้นอานนท์ก็ยังไม่บวชสมจักนะ อานนท์ยังไม่ได้บวชนะ อานนท์ไม่รู้ไปอยู่ไหนตอนนั้น ฮะ ก็มีปัญจวัคคีย์โกณฑัญญะ ทีนี้ก็มีชฎิลสามพี่น้องขึ้นมาอีก ฮะ พระอรหันต์เกิดขึ้นเป็นพันแล้วนะยังไม่มีศีลยังไม่มีวินัยเลยนะ ตอนนี้วินัยมันเยอะพระอรหันต์ก็เลยไม่ค่อยมีฮะ จริง ดูดีๆนะ เหมือนกับคนพูดถึงเรื่องมหาลัยลานันทาเนี่ยถ้าไปดูประวัติศาสตร์นะ มันไม่ใช่มีมหาลานันทาอย่างเดียวในมหาลัยนันทานะมีตั้งเจ็ดแปดมหาลัยนะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเพราะตอนนั้นไม่ปฏิบัติแล้วมาเรียนนี่แหละ เรียนปริยัตินี่แหละ ฮะ ตอนนี้พระโสดาบันก็สอบเอาเหมือนกับปหนึ่งปสองแล้วนะกอากาแล้วนะตอนนี้ สอบเอามีชั้นชั้นหนึ่งสองสามสี่ถึงขั้นอรหันต์แล้วไปสอบเอาตอนนี้เขียนสอบเอา มันเป็นถึงขนาดนั้นนะพระเรานะ ยิ่งมีตรงนี้สร้างกฎกติกาขึ้นมาไม่รู้อะไรเป็นอะไรผ้ามัวไปหมด ฮะ ยิ่งโยมตอนนี้ไม่เทศธรรมะไม่ได้เทศอะไรนะ เอาแต่วินัยนี่แหละมาจับพระเลย ฮะ เห็นแม่ภาพอะไรนะที่หลวงตาไปนั่งคู่กับโยมเนี่ยหาว่าไม่เหมาะสม ถ้ากูให้กูไปนั่งอยู่บนก็หาว่าโอ้โห ห่างไกลจากโยมเกินไป พอกูไปนั่งอยู่กับโยมก็หาว่าไม่เหมาะสม
แต่ไม่ถูกใจ
มันไม่ถูกต้องไม่ถูกใจหรอก นะ บางคนก็มองว่าโอ้ไม่ถือตัวถือตนบางคนก็บอกโอ้ไม่เหมาะสมเลยพระทำดวงเนี่ยโอ้โหให้กูทำยังไงวะ กูต้องนั่งสูงกว่าโยมก็ใช่บางครั้งกูก็นั่งสูงกว่าโยมนั่งก็สูงกว่าพระนี่ผิดแหมตอนกูเดินเข้าไปคอนโดเขาเนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนคอนโดเป็นพันนะนะ มันสูงกว่ากูทั้งนั้นแหละกูว่า อะไรเขาจะผิดไปหมดไม่ดู ความเหมาะสมความอะไรเลยนะ ไม่รู้จักแยกแยะมั่ง พระทำอะไรก็ผิดอย่างเงี้ยจริงๆนะ พระไปกินเหล้าเมาเหล้าอย่างเงี้ย ผิด นักหนาเมานักหนาอย่างเงี้ยมันก็ผิด แต่พระขี้เหล้า ก็จับสึกไปซะอยากกินเหล้าก็ไปกินให้มันสะสะซะจริงไหมสะใจไปซะ จะมาบวชทำไมก็ไม่รู้ อย่าไปพูดนะหลวงตาเนี่ยไม่เป็นโยมก็ไม่กินเหล้ากูไม่ชอบสูบแต่บุหรี่นี่แหละกลัว กูติดบุหรี่ตั้งแต่โน่นไหนตั้งแต่โรงเรียนอยู่ปสาม ตอนนั้นครูให้กูมวนบุหรี่ให้ไง <laughs> จุดให้ด้วยอย่างเงี้ย
อันนั้นยาเส้นมั้งหลวงพ่อ
งั้น ยาเส้นงั้นกูไม่ได้ออกโรงเรียนหรอกเพราะว่ามวนบุหรี่ไม่เป็น <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันก็เกินไปแล้วไม่รู้จักแยกแยะ นะ ศีลธรรมไม่ได้อยู่ตรงนั้นศีลธรรมอยู่ที่สติอยู่ที่ปัญญาฮะ เหมือนนักปฏิบัติเนี่ยไปนั่งอยู่เฉยๆมันจะไปทำบาปได้ยังไงอ่ะกายกับวาจาถ้าไปนั่งอย่างเงี้ยมันจะทำบาปได้ยังไงแต่ตรงนั้นไม่ละเอียดเท่ามโนกรรมเท่าความคิดนะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ศีลของอริยะกับศีลของปุถุชนมันต่างกัน ศีลของปุถุชนเนี่ย ฮะ มันรักษาได้จากกายกับวาจาเห็นไหมไปนั่งเงี้ยแต่ใจคิดไปอยากมีเมียอยากอะไรนะ
ไม่มีแล้ว
มโนกรรมมันไม่มีศีลจิตไม่มีศีลนั่นเอง แต่ถ้าเราฝึกสมาธิปุ๊บเนี่ยสมาธิหรือสมถะเนี่ยมันจะบวกเอาศีลไปด้วยถ้ามีสมาธิมันก็มีศีลนั่นเองเรียกว่าอธิศีลฮะ ถ้าไม่มีสมาธิไม่มีทางมึงอย่ามีศีลนี่ศีลของพระอริยะเป็นอย่างนั้น มรรคแปดของปุถุชนก็คือเนี่ย สัมมาอะไรอาชีโวสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวอะไรว่ากันไปแต่ มรรคของพระอริยะเจ้านี่คือศีลสมาธิปัญญาคือมรรค นะ มันคนละเรื่องกัน นะ ทำไมล่ะสมัยก่อนเนี่ย มีพระองค์หนึ่ง พอโยมมาหาเนี่ยด่าโยมอ่ะ ไอ้คนถอยไอ้คนถ้าพูดถึงสมัยบ้านเราก็ไอ้เฮียนี่แหละ ไอ้สัตว์นี่แหละ พระองค์นั้น จนเขาไปฟ้องพระพุทธเจ้า
พูดไม่เพราะเลยพูดหยาบมาก
ว่าพระพุทธเจ้าว่ารับรองว่าพระองค์นี้เป็นพระอรหันต์ทำไมพูดหยาบคายจังอย่างเงี้ย ไม่อยู่ในสัมมาวาจาเลย พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าน้ำตื้นเงาลึก ท่านไม่ได้อธิบายนะ น้ำตื้นเงาลึก นะ หมายถึง กิริยาเนี่ย หยาบคายมาก แต่จิตเป็นพระอรหันต์ เห็นไหม แต่ทุกวันนี้มันน้ำลึกเงาตื้น วางตัวยังกับพระอรหันต์ ศาสดาน้อยเลยแต่จิตใจเลยโสมม งั้นพระพุทธเจ้าจะบอกกัสสปะเธอแก่แล้วนะ ไม่ต้องถือธุดงควัตรไม่ต้องแล้วแก่แล้วเงี้ยมาเถอะเจ้าพระมหากัสสปะก็ไม่เอาเพราะนิสัยท่านเป็นธุดงควัตรมา จนกลายเป็นความเคยชินสะดวกสบายสำหรับท่าน ด้วยนิสัยวาสนา
จากเศรษฐีเป็นหมื่นล้านนะพระมหากัสสปะ
ไม่รู้กูไม่ได้ตรวจสอบบัญชีท่าน <laughs> มา เห็นไหม ดูดีๆจะมองเห็นแล้วว่า พระธรรมวินัยเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากพระทำผิดเห็นไหม ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ พระอรหันต์ยังมีสี่จำพวกเลย
ครับ
เห็นไหมไม่เหมือนกันเลย ถ้าอยากดูงามต้องไปดูพระอาชชิแม้แต่เดินก็งามจริงๆ กิริยามารยาทใครเห็นก็ศรัทธาเกิดศรัทธาพระอาชชินี่งามพร้อมใช่ไหม แต่ถ้าไปดูพระสารีบุตรเนี่ย กูว่าไม่ใครจะบาปกันแน่ล่ะ มาจริงมาแต่ก็เป็นพระพุทธเจ้าก็ยกย่องว่าผู้เป็นผู้เลิศด้วยปัญญาเป็นพระอรหันต์ที่ จนเป็นสาวกเบื้องขวา เห็นไหม มีบทบาทมากแต่นิสัยไม่งามเลย มีเยอะสมัยพุทธกาลพระที่ หยาบคายถ้าในสมัยปัจจุบันที่หลวงปู่มั่นยกย่องอะ ว่าเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองก็คือหลวงปู่เจี๊ยะ ถ้าไปดูประวัติหลวงปู่เจี๊ยะนะขณะเขานิมนต์ขึ้นรถนะ ขึ้นรถแกก็ไม่นั่งนะในหน้า ในห้องโดยสารก็ไม่นั่งไม่นั่งหลังคานะหลวงปู่เจี๊ยะ สูบยาเฉยจริง เดินไปบิณฑบาตเนี่ยแกแวะกินกาแฟบ้านโยมก่อนนะ ก็ค่อยเดินต่อ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ว่าท่านใส่อังสาหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกแต่ละวัน นะ คาบบุหรี่แล้วก็ตีเหล็กอยู่อย่างเดียวนะจริงไหม
ตี มีขวานของท่านอะทำงานอย่างเดียวเลย
แล้วก็ด่าพระนะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ มึงภาวนาไงมากินข้าวโยม ฮะ กูนั่งขี้ยังมีสติกับมึงเลยนั่น ฮะ แต่ไม่ใช่ว่า จะไปเอาตัวอย่างที่ไม่งดงามหรืออะไรใครอยากงดงามก็งดงามไปแต่การภาวนาไม่ได้เกี่ยวกับกิริยาเลย มา มา แหมเกิดมายังมีคนสวยคนหล่อมาคนหน้ายังกระปวกก็มีจริงไหม มันจะไปเหมือนกันได้ยังไงจริงไหมล่ะ แต่ก็เป็นคนเหมือนกัน จิตใจอาจจะดีงามก็ได้หน้าปวกเนี่ย
อืม
จริงไหม หน้าสวยหน้าหล่อเนี่ยอาจจะใจโหดเหี้ยมก็ได้เป็นเปรตเป็นผีก็ได้ใจ ฮะจริงไหม ก็ลองดิเหมือนหน้าตาอย่างหลวงตาสมัยก่อนยังไม่บวชก็หล่อนะ หล่อเข้มด้วย
หล่อเข้ม
ข้างนอกข้างในด้วย
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ล่ะใจกูไม่เป็นไร ตอนเป็นโยมเนี่ยใครมาพูดกูก็ต่อยเหมือนกันแหละจริง
รูปเมื่อวานนี่สีเขียวตัดกับสีผิวเลยเกิน <laughs> เป็นเสียจริงเนี่ย อะไรนะแหวนเพชรเต็มนิ้วเลย
สมัยก่อนก็แต่เขาให้แต่งยังไงก็แต่งเหมือนเขาแหละจริงไหมแต่ศีลธรรมเนี่ยมันประจำอยู่ในหัวใจนะ
รู้ที่มาคนทักถาม
ฮะ
เอาหลวงพ่อสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยยังไม่บรรลุคุณธรรมวิเศษอะไรเงี้ย ทำยังไงให้เราเป็นแบบพระดีๆไม่กินข้าวโยมฟรีอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
อ้าว ก็มึงก็มีศีลสิ มีหิริโอตตัปปะมีความละอายแก่ใจนั่นถ้าไม่มีความละอายแก่ใจนะมันก็ไม่มีศีลหรอก ฮะต่อหน้าอย่างหนึ่งรับหลังอย่างหนึ่ง จริงไหม ตอนโยมมาหานี่มากราบเนี่ยมาวัดพวกนี้โอ้ยคุมผ้านั่งหลับตากลัวเขาไม่ถวายข้าวต้ม <laughs> จริงไหม
พิมพ์ดาด้วยสัง
แต่พอโยมกลับไปแค่นั้นเออกูนึกว่าจะใส่ซองเยอะเปิดดูแล้วก็สี่สิบบาทอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้ ฮะแต่ก็เลือกเลือกเอา ฮะ ว่าจะเอาดีหรือเอาจะทำความชั่วให้ตัวเองจะทำลายตัวเองก็เอานักบวชเรา ฮะ ตอนนี้ก็มีพระโง่ๆนะเห็นไหมไปว่าศาสนาอื่นเขา
ใช่ไหมเหยียบคัมภีร์กุรอาน
ไม่ไม่ไม่ใช่พูดอย่างนั้น <laughs> อย่าไปพูดเลยเดี๋ยวทัวร์ลงไม่มีที่จอดรถทัวร์นะไม่ใช่พูดถึงเอ่ยนะพูดถึงว่าพระโง่ๆรักษาศาสนาโง่ๆนะ ความดีเนี่ยต้องเอามาใส่ใจตัวเองไม่ใช่เอาความดีไป
ตำหนิคนอื่น
เหยียบเยียบย่ำคนอื่นเขา ฮะอย่านะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ไปว่าคนอื่นเหมือนว่าตัวเอง
ด่าคนอื่นนั่นแหละคือด่าตัวเองนั่นแหละกรรมพระพุทธเจ้าพระองค์ก็อยู่กับลัทธิอื่นนะ ไม่เห็นท่านไปไปตำหนินะ ฮะ เขาจะสอนยังไงเขาจะเชื่อยังไงมันเป็นเรื่องของเขาศาสนาอื่นเขาก็เชื่อของเขาอย่างนั้น เราต้องเคารพความเห็นต่างฮะ จะให้เขามาเชื่อยังไงจะไปว่าคนอื่นชั่วไง ต้องว่าตัวเองนี่ชั่วโง่ฮะท่านให้มาสอนตนนะไม่ไปแก้ไขคนอื่นพระพุทธเจ้าสอนเนี่ย น้อมก็ใส่ต่อใจตนนะโอปนายิโก ฮะ เห็นแล้วก็ขึ้นนะหลวงตาขนาดไม่ศาสนาเดียวกัน <laughs> ขึ้นอยู่
พูดแบบไม่ฉลาดนะหลวงพ่อ
มันไม่ใช่พูดไม่ฉลาดหรอกไอ้อ้วนมึงอย่าไปพูดว่าเรื่องความฉลาดความไม่ฉลาดกับมันเลย ฮะ
นั่นแหละ
กูไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดเลยตอนนี้ โง่ยังไม่มีทิฏฐิเลยนะกูว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไปข่มเขาไปว่าเขา มา เนี่ยชาวพุทธเราพระเรา ต้องมาฝึกมาสอนตัวเองนะ อย่าไปว่าคนอื่นฮะ สมัยนี้มันหัวโล้นอยากลำหัวดำอยากเทศฮะ สาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ฮะ รู้จักไหมสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ สาวแม่ไม้ขายยาเสน่ห์ถ้าเป็นพระพูดภาษาไทย ปราชญ์โบราณอีสานเขาบอกสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์มันผิดตำราฮะ สอนตัวเองไม่ได้ฝึกตัวเองไม่ได้ไปยังไปสอนคนอื่นอยู่นะ เนี่ยมันผิดตรงนี้ฮะ ก็หมายถึงว่าผัวตัวเองยังทิ้งเลยยังจะไปทำเสน่ห์ขายให้คนอื่นอยู่ <laughs> ก็เหมือนกับพระองค์หนึ่งขายแก้วสารพัดนึกนี่แหละ
อ่า
ฮะ มีแก้วสารพัดนึกโยมลูกศิษย์ก็บ้าไอ้นั่นก็โง่ต่อรองกันอยู่ห้าร้อยพระองค์นั้นก็จะขายห้าร้อยโยมก็จะให้สามร้อย นี่แก้วสารพัดนึกนะพระองค์นั้นบอก อยากได้อะไรก็ได้ <laughs> ไม่ได้หรอกต้องห้าร้อยว่างั้นโอ้ถ้ามึงมีแก้วสารพัดนึกนะมึงจะขายทำหาอะไรกูว่า มันโง่ทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์จริงไหมล่ะ ดูเนี่ยความเชื่อมันขาดสติปัญญา เฮ้ยมีคนดูกูเปล่าวะ ถ้าไม่มีคนดูกูจะเลิกพูดซะ
สามร้อยกว่าค่ะหลวงตา
นะโอ้ยยังสู้ครูบาทุยไม่ได้นะ เนี่ยทุกวันนี้มันผิดตำราทั้งหมด โยมก็มาสอนพระมาตำหนิพระก็ตำหนิโยม กูที่พูดเนี่ยไม่ได้ตำหนินะหลวงตาไม่ได้พูดตำหนิ พูดเป็นกลางๆให้เกิดสติปัญญาไม่ว่าใครหรอกใครจะตำหนิใครก็ไม่ได้ว่า อย่าพูดถึงเรื่องชาวพุทธเรานะ ศาสนาพุทธคือใจนะคือคน ถ้าคนขาดสติปัญญาเนี่ยเห็นไหม
เอาคนเดียว
ชอบไปรักษาศาสนาแบบอื่น
เดี๋ยวโดน
ฮะฮะ ศาสนาเราเนี่ยคือใจนะถ้าใจเราขาดศีลขาดธรรมนั่นแหละศาสนาเสื่อมฮะ อย่าไปว่าคนอื่นเขาเลย นะ ว่าตัวเองเนี่ยหลวงตาก็ไม่ได้ยกย่องคนในศาสนาของเราเนี่ยนักบวชก็โง่เยอะแยะ บวชมาก็หากฐินพระป่าอย่างเดียวก็มี นะ เนี่ยมีเมื่อสมัยก่อนมีพระองค์หนึ่ง เอ่ยชื่อก็ได้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด นะหลวงตาเนี่ยเอ่ยชื่อที่จังหวัดนะหลวงตาบวชอยู่ร้อยเอ็ดอะไรนี่สักอย่างหนึ่งเนี่ย
นั่งรถไปเลยเหรอ
ไปเลยสามองค์ ไปหาขอเรียอะไรเขาอยู่กรุงเทพได้เงินมาเกือบแสนฮะ
อ่า อืม
มาแล้วทีเนี้ย พอมาถึงวัดปุ๊บซื้อเบียร์มาซัดกัน ทั้งสามรูปท่าน สององค์หนึ่ง หลับเมาหนัก ตื่นขึ้นไอ้องค์หนึ่งหายเว้ยพระ เทิดเงินไปแล้ว แล้วก็เอาวางไว้ให้เพื่อนพระสององค์กันคนละสี่พัน แบบนี้มันไม่ใช่พระแล้วมันคบไม่ได้มันว่า จริงๆแล้วมันก็ไปปรึกษาหลวงตาไงตามหาเจอพระองค์นี้ไหม ถ้าเจอแล้วมันคบไม่ได้นะเนี่ยได้เงินมานี่ตั้งเจ็ดแปดหมื่น มันให้ผมขององค์นี้แค่สี่พัน เอาแล้วไปทำยังไงล่ะท่าน ก็ไปได้เงินมาจากกรุงเทพมาถึงวัดก็เลยซื้อเบียร์มาฉลองกันว่าไงดูมันไม่รู้นะว่ามันทำอะไรนะ
ไม่รู้ตัวเองเลยเนี่ย
ไม่รู้เลยมันยังจะตามล่าพระองค์นั้นกูว่าพระองค์นั้นก็มีน้ำใจนะมันยังเหลือไว้คนละสี่พัน
ให้เป็นสี่พันเนี่ย
ถ้าเป็นกูเนี่ยไม่ให้เลยกูว่าไง ดูสิ อันนี้เรื่องจริงนะมันไปปรึกษาเราเนี่ย กูว่ามันคบไม่ได้ทั้งสามมาแหละ มันบ้าบอคอแตกมากพระเราก็ เห็นไหม นี่บวชมันมีหลายบวช นะ ใช่ไหม บวชหนีสงสารอ่ะเห็นไหมบวชตามเพื่อนบวชตามประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกสนาน ฮะ เห็นไหม บวชพวกนี้บวชทำลายศาสนาทำลายตัวเองนะ คือใจมันจะเสื่อมไง เพราะมันไม่สนใจในเรื่องหลักธรรมมันไม่เกิดศรัทธา ในพระธรรมคำสอนเลยไม่ฝึกไม่หัดไม่ขัดไม่เกลาตน นะ เพราะฉะนั้น มันก็มีทุกอย่างนั่นแหละ เห็นไหมวินัยต่างๆก็ตามศีลธรรมต่างๆก็ตามถ้าไม่ฝึกไม่หัดเข้าไม่ถึงศีลถึงธรรมใจไม่ถึงศีลถึงธรรมจริงๆมันไม่มีทางจะรู้เรื่องหรอก มันไม่เห็นคุณค่าของศาสนาของพระธรรมคำสอนหรอก เข้าถึงใจนั่นแหละคือเข้าถึงศาสนา ถ้าใจเป็นศาสนาแล้วมันไม่เสื่อมหรอก ศาสนาไม่ใช่วัตถุศาสนาคือคนคือใจคน นะจะสร้างวัดใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน นะ ตอนนี้ศาสนาของชาวพุทธเราก็กลายเป็นไสยศาสตร์อย่าลืมว่าไสยะไสยศาสตร์ ไสยะนี่แปลว่าหลับไสยศาสตร์คือศาสตร์ของคนหลับ พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่น เห็นไหม มันตรงกันข้ามเลยนะ ตอนนี้โอ้โห ขังเหลือเกิน มีแต่โอขังดีนะพระไม่ไปกราบฤาษีกูก็เคยกราบโยมมาแล้วล่ะ
แต่เคยเห็นอยู่นะหลวงพ่อพระกราบฤาษีอย่างเงี้ยพระกราบโยมอย่างงี้นะแบบพระไปครอบครูอย่างเงี้ยนะ
เพราะความไม่รู้ ฮะ ก็ก็ไม่ไม่ว่าหรอกให้มันไปกราบกันเถอะกูก็บอกว่ามันอยากกราบไก่ก็ให้มันกราบฮะ
อ่า
นี่พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะพระรัตนตรัยแก้วสามประการ ชาวพุทธเราไม่ใช่ไปวิงวอนร้องขอนะศาสนาพุทธเป็นอเทวนิยมนอกนั้นเป็นเทวนิยมทั้งหมดไม่ใช่พุทธศาสนาไปกราบพระก็กราบระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธเจ้าคุณพ่อแม่นะ นะกตัญญูเนี่ยเป็นพื้นฐานของคนดีถ้าขาดความกตัญญูไม่มีทางหรอกมันรองรับธรรมะไม่ได้รองรับความดีไม่ได้หรอก เพราะงั้นศีลธรรมนะมันต้องกอบธรรมอันทำให้งามคือหิระหิริโอตปะเห็นไหมโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวอ่อนน้อมถ่อมตน นะ เนี่ยเนี่ยทำมันทำให้งาม นะ ให้ใจมันงามพัฒนาใจไม่ใช่งามแต่ข้างนอกนะแต่มันเน่าในจริงไหม อ่ามันจะสวยจะหล่อขนาดไหนถ้าใจมันไม่งาม มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเห็นดาราไหมล่ะ เข้ากันไม่ได้มันว่านี่มันก็เข้าไม่ได้สิ ตอนแรกมันเข้ากันได้อยู่ จริงไหม เหมือนแมงเม่าเห็นกงจักเป็นดอกบัวนะเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟคนทุกวันนี้ เป็นคนหลงอารมณ์สุรุนแรงมาก ฆ่ากันแกงกันฟันกันผัวยิงเมียยิงผัวสารพัดพ่อฆ่าลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เห็นไหม มันไม่มีศีลมีธรรมนั่นแหละคือความเสื่อมของคนฮะเนี่ยถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ไม่ใช่ไปกอบกู้เศรษฐกิจหรอกกอบกู้คนในบ้านในเมืองนี่แหละให้กลับมามีศีลมีธรรมพระก็จะได้อยู่ในครรลองของธรรมอ่ะอยู่ในความดีความงาม น่าเลื่อมใสเคารพกราบไหว้ของคนนะไม่ใช่ไปว่าคนอื่นเขานะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็พยายามนะ ลงมา วันนี้ก็อายุมากเหมือนกันนะ เนี่ยว่าจะไปทำบัตรคนแก่ได้เงิน
ห้าร้อยมั้ง
ห้าร้อยอ่ะ
ดูไม่มั่นใจร้อย
โอ้ยได้หกร้อยแล้วนะกูน่าไปทำโอ้ได้เยอะเหลือเกินหกร้อยนะนี่เห็นไหม คนเราทุกวันนี้นะ มันไม่มีน้ำจิตน้ำใจเลย นะ ไม่มีเลยทุกวันนี้แห้งแล้ง ฮะ บีบแต่ไล่กันก็ฆ่ากันยิงกันแล้ว แล้วจะอยู่กันยังไงฮะครอบครัวก็ไว้ใจกันไม่ได้สังคมก็ไว้ใจกันไม่ได้ ฮะพึ่งใครก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ ฮะ เพราะฉะนั้นนะให้หันกลับมาสู่ศีลสู่ธรรมซะนะหลวงตาว่า ศีลธรรมเนี่ยสำคัญ อย่าเอาเศรษฐกิจมาเลยถ้าไม่มีศีลมีธรรมยังไงมันก็ไม่มีความสุขหรอก ประเทศที่พัฒนาอย่างญี่ปุ่นอย่างอเมริกา เจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจทางโลกอาจจะคนฆ่าตัวตายปีหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกฮะ คนรวยๆกับอยากฆ่าตัวตายแต่คนจนก็อยากรักษาชีวิต ฮะ ขนาดอดๆอยากๆมันก็ไม่ยังไม่อยากตาย มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ เพราะใจมันทุกข์ พูดแล้วเศร้า นะ กูว่า ถ้าเป็นสมัยเห็นไหมฝรั่งเข้ามาเมืองไทยอ่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาเลื่อยเห็นไหมเลื่อยไม้อ่ะคนอีสานคนไทยเราเนี่ยเลื่อยไม้เขาจะสองคนนะนะ
จืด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 
ดึงไปดึงมา เออ ฝรั่งมันมาเห็นเนี่ยเชื่อไหม มันแกะมือออกเลยนะ แกะมือคนไทยเนี่ยแกะออกเลย มันนึกว่าทะเลาะกันแย่งเลื่อยกัน <laughs> บอกอย่าแย่งกันเลยเพราะความไม่เข้าใจก็ขอให้ลูกหลานเนาะนะตั้งใจนะ นะประพฤติปฏิบัตินะโลกมาแรงธรรมก็สวนโลก นะ อย่าลืมนะว่าผลจะตกทุกเม็ดกลายเป็นทองคำก็ไม่ทำให้คนมีความสุขมากขึ้นหรอก นะเพิ่มขึ้นหรอกถ้าใจนี้ขาดศีลขาดธรรมขาดความสงบ ขาดความร่มเย็น ขาดน้ำจิตน้ำใจเนาะ ขอสาธุการแค่นี้ก่อน